ความเห็นแก่ตัวอย่างเหมาะสมคืออะไรคะ เป็นไงทุกคน อันนี้มันเก็ตมากเลย คืออะไรคะ Self love ก่อนเสมอนะคะ คุณไม่ต้องไปเรียกร้องให้ใครมารักคุณมาก เพราะอะไรคะ การเรียกร้องนั้นคุณกำลังเข้าไปอยู่ในสนามพลังงานของคนอื่น แล้วบอกให้เขาแชร์สนามพลังงานของเขามาให้คุณ ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเขาต้องให้คุณ นั่นคืออะไรคะ เขาเองก็อยู่ในจุดที่เขาไม่สมดุล แต่ถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกัน แล้วจะมีความสุขร่วมกันอย่างสมดุล คือเราต่างมีความสุข และนำความสุขนั้นมาแบ่งปันต่อกัน อันนี้คือสมดุล ดังนั้นนะคะ ถ้าเรารักใครจริงๆ รักแบบ unconditional love นะคะ เราต้องปรารถนาที่ให้เขามีความสุขกับชีวิตของเขา ไม่ต้องให้เขามาแบ่งปันความสุขนั้นเพื่อเรา ไม่ต้องทำอะไรเพื่อเรานะคะ ให้คุณทำชีวิตคุณเพื่อตัวคุณเอง แต่ถ้าความสุขที่คุณทำนั้นจะล้นกระจายออกมาจากตัวคุณ แล้วมันเหมือนเป็นแก้วน้ำที่แบบน้ำมันล้น มันเป็นความสุขล้นล้นน่ะ ล้นมาให้เราได้อ่ะ มันโอเคมากๆ อันนั้นคือดีเยี่ยมยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง